ค่ะเดี๋ยวเราไปอัปเดตข้อมูลกับคุณกรภัทร วรเชษฐ์นั่นเองนะคะทางด้านผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์โนมูระพัฒนสินนะคะเมื่อเช้านะคะคุณกรภัทรก็ได้อัปเดตข้อมูลในเรื่องราวของการติดตามตลาดหุ้นนะคะว่ายังเป็นกรอบ sideway ซึ่งคุณกรภัทรที่พูดถึงเมื่อเช้านี้กรอบ sideway ข้างล่างนะก็คือ 1,340 กับ 1,350 จุด แล้วก็ข้างบนที่บริเวณ 1,380 จุดนั่นเองนะคะก็เมื่อเช้านี้ขึ้นมาแตะที่ 1,382 จุด ก็ย่อลงมานะฮะตามเทคนิคที่คุณกรภัทรได้มีการพูดถึงในช่วง 11 นาฬิกาเศษๆที่ผ่านมาในช่วง FM 97 นั่นเองนะคะส่วนราคาทองคำนะคะ ที่ข้อมูลที่คุณกรภัทรได้พูดถึงนะคะเดี๋ยวเราไปอัปเดตกับคุณกรภัทรต่อนะคะค่ะสวัสดีค่ะคุณเอสค่ะ
พี่สวัสดีพี่
ค่ะเมื่อเช้านี้ที่คุณเอสพูดถึงนะคะกรอบยังเป็น sideway อยู่นะตลาดหุ้นพอแตะที่ 1,380 ก็ย่อเลยใช่ไหมฮะ
ครับพี่
ก็ยังเป็นอย่างนี้ต่อไปไหมคะ
ก็เมื่อวานขึ้นมาก็กลับมาที่เดิม คือกราฟตลาดมันก็กลายเป็นไม่สวยนะพี่เพราะว่ากลายว่ามันก็ ปรับมาเต็มแท่งเนาะเมื่อวานคือกลบแท่งเมื่อวานเลยคือบดบัง จิตวิทยาบวกเขาเรียกอย่างนี้ด้วยกัน
ค่ะค่ะ
บดบังจิตวิทยาบวกเรื่องตัววัคซีนนะครับ เรื่องโมเมนตัมของนโยบายกระตุ้นของยูโรโซนซึ่ง เป็นตัวพยุงตลาดเมื่อวานไปหมดเกลี้ยงเลยนะครับ ซึ่งถามว่าวันนี้มันรายละเอียดมีเรื่องอะไรก็จริงก็เรื่อง earning ของแบงก์ซึ่งเราก็ทราบกันดีแล้วก็ประเด็นที่เข้ามาระหว่างวันก็เป็นเรื่องตัวความกังวลต่อ สินทรัพย์เสี่ยงนะครับต่อประเด็นสหรัฐกับตัวจีนนะครับในประเด็นข้อพิพาทของเขา ที่เข้ามาซึ่งก็กดดันจิตวิทยาการลงทุนของสินทรัพย์เสี่ยงโลกคือเขาก็ปรับฐานกันหมดเราก็ปรับตามนะครับ นี่ก็คงเป็นจุดที่เราคงตามดูต่อว่าคือประเด็นเนี้ย มันถ้าไม่ได้ลุกลามเลยผมเรียกอย่างนี้ถ้าไม่ได้ลุกลามไปถึงการใช้นโยบายภาษี ก็จะยังไม่กดดันต่อเศรษฐกิจโลกนะครับก็จะเป็น ภาพของตัวบรรยากาศในแง่ sentiment ไปแต่ว่าถ้าเกิด นำไปสู่ที่คุณทรัมป์นะครับหรือว่าคุณสีจิ้นผิงเองกลับมาใช้นโยบายภาษีรอบใหม่ต้องบอกเลยว่าตลาดจะปรับฐานแรงนะครับซึ่งเราคงต้องตามดูต่อเพราะว่าเรื่องนี้ตลาดเนี่ยรู้อยู่แล้วนะครับว่ารอเช็คนะครับเรื่อง headwind ที่เราพูดตลอดว่าช่วงไตรมาส 3ในตลาดรอเช็ค3 headwind หลัก เรื่อง US China Tension นะครับคือความวิตกกังวลต่อสถานการณ์การเมืองระหว่างประเทศ2ประเทศนี้นะครับแล้วก็เรื่องตัวการฟื้นตัวของเศรษฐกิจกับผลประกอบการ จะรูปร่างเป็นแบบไหนนะครับซึ่งเราก็กำลังเชิญงบไตรมาส 2 อยู่นะครับและประเด็นที่3ก็คือเรื่องตัวโควิด -19 second wave นะครับส่วนประเด็นที่ตลาดพูดกันเรื่อง FX manipulator นะครับว่าเราจะโดนไหมเนี่ยนะครับอาจจะมีสำนักวิจัย
ใช่ แทรกแซง
ต่างประเทศเมนชั่นเข้ามาว่าเราเข้าเงื่อนไขคือผมต้องบอกแบบนี้นะประเด็นนี้เราพูดมา3เดือนแล้วพี่ม่อน
ใช่ค่ามันบาทแข็ง
เราพูดมา 3เดือนแล้วเราพูดตั้งแต่ช่วงที่ค่าบาท อ่อนค่าไป3 แล้วเราบอกว่าโนมูระเนี่ยแนะนำให้ short นะครับ short ในส่วนตัว USD
ค่ะค่ะ
GHB เพราะว่ามองค่าบาทจะแข็งค่าเพราะว่า เราเข้าเงื่อนไขนะครับ ทั้ง3ประเด็น ซึ่งอาจจะถูกกำหนดเป็นประเทศที่
ดุลการค้า
มีการแทรกแซงค่าเงินหรือปั่นค่าเงิน ซึ่งถ้าเกิดเป็นแบบนั้นหมายความว่าแบงก์ชาติจะขยับอะไรได้ค่อนข้างยาก ค่าเงินก็แข็งมาเรื่อยๆนะครับแล้วเขาก็ยังไม่ประกาศสักทีซึ่งล่าสุดเนี่ยค่าเงินมันเริ่มกลับมาอ่อนในการกลับมาอ่อนเนี่ยมันบ่งชี้ได้บางอย่างว่า เราอาจจะไม่โดนหรือเปล่านะครับ foreign ถึงเริ่มมีการกลับ position บางส่วนนะครับ ซึ่งผมคิดว่า ถ้าเราดู wording ต
ข้อมูล
ัวแบงก์ชาติเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็น่าจะพอมั่นใจได้ประมาณหนึ่งว่าเราอาจจะไม่โดนหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นประเด็นนี้ผมคิดว่าไม่ใช่ประเด็นที่กดดันตลาดหุ้นไทยลงวันนี้
ค่ะ
ซึ่งถ้าประเด็นนี้มันมี impact นะค่าเงินบาทต้องแข็งค่าเร่งขึ้นอีกนะครับ เพราะอะไรเพราะว่าถ้าเกิดเราโดน เรื่องนี้จริงๆนะครับ มันจะทำให้ตัวการ เขาเรียกอะไรอะดูแลค่าเงินพูดแบบนั้นแล้วกันนะครับ จะทำได้ยากขึ้นนะครับ อันนี้ก็ถ้าเราดูวันนี้ค่าเงินมันก็ยังเป็นอ่อนๆเล็ก ๆ อยู่นะครับผมคิดว่าประเด็นนี้
ใช่ใช่ใช่
ไม่ได้เกี่ยวที่เป็นตัวกดดันตลาดหุ้นไทยวันนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอรายงานการประชุม
อืมอ้างเฉยๆ
ของกระทรวงการคลังสหรัฐเองเนี่ยอาจจะออกมาในช่วงประมาณปลายเดือนนี้นะครับดังนั้นประเด็นวันนี้ตลาดหุ้นไทย นะครับ ก็หลักๆก็ผลประกอบการนะครับ แล้วก็เรื่องตัว ความกังวลของสหรัฐกับจีนนะครับสองประเด็นหลักนะให้น้ำหนักสองเรื่องนี้มากกว่าครับพี่ครับ
อืมมากกว่าบ้านเราเพราะบ้านเราเองค่าเงินบาทก็เริ่มจะอ่อนค่าลงเนาะอืมอืม
ใช่ ถ้าอ่อนแปลว่ามันเริ่มแบบมีการกลับ position นะครับคือพวก trader ฝั่งตัว foreign เขาเก่งนะเขาต้องรู้อะไรบางอย่าง แล้วก็ในส่วนตัวบ้านเราเองก็
อืมกับ
ถ้าอ่อนได้ขนาดนี้ก็ต้องมีการดูแลประมาณหนึ่งด้วยนะครับคือเราเริ่มอ่อน ส่วน region นะต้องบอกอย่างนี้เราอ่อนมากกว่าภูมิภาคนั่นหมายความว่าอะไรคือเรากำลังโดนกลับ
อ๋อ
position กลับหรือเปล่านะครับ หรือ ถ้า <laughs> มองในเชิง negative ก็คือ ปัจจัยพื้นฐานเราดูแย่ลงหรือเปล่าเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะก็ต้องช่วยพิจารณากันดูครับผมครับ
จริงๆแล้วค่าเงินบาทที่อเมริกาเขาต้องการคือต้องการให้ค่าเงินบาทแข็งค่าใช่ไหมฮะ
ไม่ได้ก็แค่ค่าบาทแข็งค่าเขาต้องการให้ค่าบาทเนี่ยเขาให้ต้องการไม่ให้ค่าบาทเขาต้องการให้ค่าเงิน
สัก
ทุกประเทศนะครับ ที่เป็นคู่ค้าเขาเนี่ยเป็นไปตามกลไกของ
อ่า
demand supply
ค่ะ
เขาไม่ต้องการให้มีการควบคุมดูแลมากเกินไป
หมายความว่า ถ้าอย่างนั้นเองค่าเงินบาท
ครับ
ในเมื่อดอลลาร์แข็งค่าไปเรื่อย
ดอลลาร์เขาก็ดีกว่าเขาไงครับเพราะเขาก็ หมายถึงว่าส่งออกเขาก็จะดีขึ้นไงพี่
ๆอ่า
ครับผม
ก็หมายความว่าตอนนี้เองค่าเงินบาทที่เราเมื่อ
ถูกไหม
quarter ที่แล้วเราแข็งค่าถูกไหมฮะคุณเอสค่ะอยู่ที่ระดับ
ก็ดีกว่าเขา
30แต่ตอนนี้มันถล่มลงเอ้ยขอโทษค่ะอ่อนค่ามาอยู่ที่31.5
ดีกว่า US 16ใช่ครับพี่
16
ใช่
แล้วเมื่อกด ให้อ่อนค่าลงแล้ว มันจะช่วยได้ไหม
ไม่มันคือมันไม่อย่างนี้ผมพูดผิดนะคืออย่างนี้เขาต้องการให้มันเป็นไปตามกลไกไม่ต้องการให้แต่ละประเทศเองเนี่ย
เออ
มีการมาเขาเรียกอะไรอ่ะ เขาเรียกอะไรนะเหมือนแทรกแซงค่าเงินมากเกินไปนะครับมันดูเหมือนว่าไม่เป็นไปตามกลไก demand supply
ก็คือสั่งให้บาทแข็งไปเลยถูกไหมฮะไม่ต้องมาอ่อน
ไม่ได้สั่งบาทแข็งคือแบ่งให้ไปตามกลไกอ่ะนะครับว่าบาทเราในเชิง fundamental ควรจะแข็งหรืออ่อนก็ควรจะเป็นไปตามนั้นนะครับไม่อยากให้มีการควบคุมดูแลกันมาก
ฮะ แต่บ้านเราอ่ะตัวเราเองอ่ะตัวประเทศไทยเองอยากให้เงินบาทอ่อนเพื่อที่จะส่งออกได้ดีถูกต้องไหมฮะ
คืออย่างจีนเขาก็เป็น ใช่ใช่เราอยากให้บาทอ่อนใช่ถูกครับผมครับผม
เออ ก็เลย
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไม่โดนเรื่องนี้เราก็ยังสามารถดูแลค่าเงินได้ตามปกติของเราก็ค่าเงินบาทเราก็อาจจะ
จ้ะ
อ่อนได้เล็กๆขึ้นมานะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลมันก็ขึ้นอยู่ปัจจัยพื้นฐานแหละว่าบาทค่าเงินบาทเมื่อเทียบกับสกุลอื่นมันควรจะแข็งหรืออ่อนนะครับผม
จ้ะ ก็เป็น
พูดแบบนี้แล้วกันนะครับผม
จุดที่แปลกๆเนาะแล้วก็เป็นข่าวแปลกๆออกมาจากสำนักข่าวแปลกๆไม่ได้มาจากเรื่องราวของอเมริกานั่นเองนะฮะเอาล่ะแล้วในส่วนทองคำนะคะคุณเอสค่ะ
ทองคำทำไงดีพี่ ก็ยังเป็นแท่งขึ้นอยู่ก็เหมือนเดิมนะพี่ม่อนก็ยังถือได้ก็ดู1837 1817ไว้นะครับเป็นจุดป้องกันแม้ว่าจะเห็นแรงเทคมาบ้างเล็กๆก็ตามนะครับข้างบนก็ดู1865นะครับกับบริเวณ1880ครับไว้กรอบไว้แบบนี้แล้วกันครับผม
ขึ้นไปข้างบนเลยนะฮะทำ new all time high เลยใช่ไหมเอ้ย
ครับพี่
new high ไม่ใช่
ใช่ใช่
all time high เป็น new high ในรอบ
ครับ ส่วนตัว CDU พี่ม่อน
ค่ะใช่ใช่ใช่ค่ะ
CDU โอได้ตามเป้าแล้ววันนี้ลงมาจะถึง880เลยนะครับก็ กรอบเดิมนะครับบริเวณ88ขอดูนิดนึง บริเวณ887นะแนวต้านข้างบนนะครับแล้วก็บริเวณ906นะครับส่วนข้างล่างก็ มีแนวรับเล็กๆ880ก่อนถ้าผ่านถ้าหลุดตรงนั้นก็872นะครับก็ให้ดูแล้วกันครับผม
ได้ค่ะส่วนหุ้นก็เหมือนเดิมนะฮะคุณเอสที่
ครับพี่
ติดตามต่อไป
ใช่เหมือนเดิมครับผมครับก็ฟู้ดนะครับเครื่องดื่มนะครับ
CPF อิชิมามากเลยนะนี่แหมหุ้นคุณเอสพูดเมื่อเช้านี่มาเต็มๆเลยนะอิชิตันอ่ะ
ครับพี่ก็ครับผม
เป็นไงให้ราคาเท่าไหร่คะตอนนี้
ก็มูลค่าพื้นฐาน 9.60 บาท ครับพี่
โอ้ยเกือบถึงแล้วแหละถึงแล้วแหละวันนี้พอดีเลย
ก็ ขึ้นมาวันเดียวก็จะเกือบถึง ในช่วงนี้อัปเกรดก็ถือว่าค่อนข้าง
ไม่
perform ดีวันไหนอัปเกรดก็หุ้นก็ขึ้นค่อนข้างแรง นะครับก็นักลงทุนเองก็ค่อยๆดูแล้วกันนะครับแฟร์เราไว้9.60 บาทแล้วก็ถ้ามันถึงแล้วจะเป็นยังไงต่อก็ดูกราฟที่เข้าประกอบวาง trailing stop ไว้บ้างนะครับเพื่อเป็นจุดล็อกกำไรแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันว่า earning มันออกมาดีไม่ดียังไงนะครับถ้าดีกว่าคาดมันก็อาจจะมี upside risk ที่ต้องปรับแต่มันต่ำกว่าคาดเราก็อาจจะต้องมีการปรับประมาณการลงอันนี้ก็ต้องค่อยให้ดูนะครับในเรื่องตัวภาพเชิงจากพื้นฐานในส่วนตัวมันตั้มเทคนิคเองเนี่ยถ้าเราดูกลุ่มส่งออกต้องบอกว่า ยิมันฟอร์มตัวทั้ง sector เลยพี่ม่อนนะครับผมเห็นในกลุ่มส่งออกมันขออภัยนะกลุ่มเครื่องดื่ม มันมีภาพของการที่เริ่มเก็งกำไรกันเข้ามาพอสมควรทั้งกลุ่มเลยเพราะว่าผลประกอบการกลุ่มโดยรวมเนี่ย จะโตกันค่อนข้างดีนะครับประเด็นแรกคือ พวกค่าการตลาดเนี่ยเขาลดกันได้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็การว่ายอดขายไม่ได้ drop มาก product ใหม่ๆทั้งกลุ่มนะผมไม่ได้พูดถึงตัวไหนตัวหนึ่งทั้งกลุ่มเนี่ยออก product มาเนี่ย ทำได้ค่อนข้างดีในเรื่องตัว demand นะครับแล้วก็คงจำภาพในที่ผมเคยพูดไปแล้วว่า ช่วงทุกประเทศมีการล็อกดาวน์เนี่ยนะครับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มันงดขายกันหมดมันกลายเป็นว่าพวก functional drink นะครับ energy drink เนี่ยมันมี demand นะครับเข้ามาในช่วงนั้น แล้วก็ ในทางการศึกษาเชิงวิจัยเนี่ยเขาก็ประเมินกันว่าเวลามันเกิดภาพแบบนี้ขึ้นเนี่ยมันจะมี repeat order นะครับเราก็ต้องตามดูว่าไอ้เทรนด์แบบเนี้ยมันจะ มี repeat order ต่อเนื่องยาวนานแค่ไหนนะครับแต่ดูรวมก็เป็นภาพบวกอุตสาหกรรมที่เราคงต้องตามดูแล้วก็พิจารณาเรื่องตัวปัจจัยพื้นฐานกับประกอบการชีวิตครับผม
ได้ค่ะคุณเอสขอบคุณมากค่ะ
ครับพี่ สวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะสำหรับนักลงทุนเองนะคะที่สนใจในเรื่องราวของข้อมูลที่ ตามต่อนะคะ สิ่งต่างๆช่วงเวลา 11 นาฬิกาเสร็จๆลองไปฟังคุณเอสในช่วงเวลาดังกล่าวที่พูดถึงหุ้นกลุ่มเครื่องดื่มหุ้นอาหารแล้วก็หุ้นอิเล็กทรอนิกส์นั่นเองนะคะแล้วก็ไม่น่าเชื่อนะ SET50 ตัว CDU นี่เขาเป๊ะเลยนะ 880 แนวรับครับแล้วก็เซ็ตที่ 1,380 นั่นเองนะคะแล้วก็ทองคำท่านที่ตามทองคำก็ลองฟังข้อมูลของเขาดูนะคะในวิธีการติดตามนั่นเองขอบคุณนักลงทุนที่ได้ติดตามและอย่าลืมนะคะนักลงทุนคะ